สวัสดีครับ ผมศรีศักดิ์สุวรรณมานะครับ เป็นแอดมินเพจลูกชาวนานักล่าฝันนะครับ แล้วก็เจ้าของช่อง YouTube ลูกชาวนานักล่าฝันนะครับ ชื่อเดียวกันนี่แหละคอนเทนต์นี้คนที่สอบบุคลากรทางการศึกษานะของสพฐถามผมมาเยอะมาก ว่าการสอบแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะเรียกมากเรียกน้อยแค่ไหน จะดูจากตรงไหน ผมบอกอย่างนี้ครับ คุณสอบตำแหน่งไหนเนี่ยนะครับ ลองเข้าไป ในเว็บไซต์ของสพฐใกล้บ้านเราก็ได้ อันนี้ผมพูดในในกลุ่มที่ผมสอนแหละ ให้เข้าไปดูเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูในโครงสร้างอัตรากำลังของเขา ว่าตำแหน่งตำแหน่งต่างๆนะครับตำแหน่งไหนมีเยอะมากนะครับ เท่าที่ผมดูนะตำแหน่งที่มีเยอะมากๆเนี่ยก็อย่างเช่นนักวิชาการศึกษา นักทรัพยากรบุคคลอย่างเงี้ยจะมีเยอะ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสพฐเขาทำเรื่องของการบริหารงานบุคคลของครู นะก็จะมีนักทรัพย์เยอะ ก็จะมีเรื่องของนักวิชาการศึกษาเยอะ นะครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งบางตำแหน่งอ่ะเช่นนักประชาสัมพันธ์ นักตรวจสอบภายในอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีไม่เยอะ อันนี้ผมให้ทิกเฉยๆนะ ลองเข้าไปดูเข้าไปค้นหาข้อมูลดู นะครับ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการอย่างเงี้ย อันนี้เยอะ แล้วถ้ามีตำแหน่งเยอะหมายถึงอะไรอาจารย์ หมายถึงว่าถ้ามีตำแหน่งเยอะ มันก็มีโอกาสที่จะตำแหน่งว่างเก้าอี้ว่างอะนะครับเขาก็จะเรียกบรรจุ มันจะทำให้บัญชีมันเดินเร็วขึ้น นะครับ ให้ลองเข้าไปค้นหาตรงนั้นดู เป็นดูเป็นข้อมูลก็ได้ ส่วนที่สองข้อที่สองอันนี้ผมยก ผมยกตัวอย่างเฉพาะตำแหน่งนักวิชาการศึกษาอย่างเดียว นะครับตำแหน่งนักวิชาการศึกษาเนี่ยผมเข้าใจว่านะ บางส่วนนะครับเป็นคนที่จบสายครูมา แล้วก็มาสอบนักวิชาการศึกษา คราวนี้เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้มีคนมาสมัครเยอะ แล้วคนสอบผ่านเยอะ แล้วเชื่อไหมคนบางคนบางส่วนที่สอบนักวิชาการศึกษาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปสอบครู นะครับ สมมุติว่ามันมีการขึ้นบัญชีไว้ใช่ไหม นะครับ แล้วในระหว่างนั้นเขาก็สอบครูไปด้วย ปรากฏว่าเขาก็อาจจะสอบผ่านครูแล้วครับ แล้วก็มีการเรียกบรรจุ มันจะทำให้เขาก็เหมือนสละสิทธิ์บัญชีนี้แล้วก็ไปไปเรียกไปไปบรรจุครูนะครับ ก็จะทำให้บัญชีมันเดินเร็วขึ้น อันนี้คือเฉพาะนักวิชาการศึกษานะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีครูมาสมัครสอบนักทรัพย์นักวิเคราะห์หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็รับปอตรีทุกสาขาเหมือนกัน แต่ผมคิดว่านะ คนจบครูเนี่ยจะลงสอบนักวิชาการศึกษามากกว่า นะครับ ข้อที่สามข้อสุดท้าย คิดว่าแต่ละตำแหน่งจะเรียกถึงมากน้อยแค่ไหนอ่ะผมต้องบอกอย่างนี้ คนที่บรรจุคนที่ขึ้นบัญชีไว้ลำดับไกลๆ เช่น สมมติว่านักทรัพยากรบุคคลแล้วกันเนาะมันผมคิดว่านะระยะปลอดภัยของตำแหน่งเนี้ยคือ ไม่เกินสองร้อย นะครับไม่เกินสองร้อยไม่เกินลำดับสองร้อยมีโอกาส นักวิเคราะห์ก็เหมือนกันไม่เกินสองร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าพนักงานธุรการเนี่ยสักสามร้อย นักวิชาการศึกษาก็สักสามร้อยเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเป็นพวกนักวิชาการพัสดุเนี่ยจะน้อยลงมาหน่อย นะครับพยายามให้ ทุกๆตำแหน่งเลยนะพยายามได้ลำดับไม่เกินร้อยอันนี้ปลอดภัยแน่นอน มีโอกาสเรียกสูงแต่ถ้าสี่ห้าร้อยหกร้อยไปแล้วเนี่ยอันเนี้ย ไม่ต้องรอให้ไปสอบสนามอื่นเลยไม่ต้องรอเพราะว่าเจ็บกว่าการสอบไม่ผ่านคือการสอบผ่านขึ้นบัญชีแล้วไม่ได้เรียกบรรจุโอเคไหมผมขออนุญาตพูดแบบตรงๆสื่อสารตรงๆนะครับคงไม่ได้ทำให้ใครแบบ ใจห่อเหี่ยวนะเพราะว่าเราก็ต้องพูดตามประสบการณ์ที่เราผ่านมาแล้วก็พูดถึงความจริงนะครับประมาณนี้นะใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับผม